ผมนายวรวิทย์ เมฆสุวรรณ วันนี้ผมจะมานำเสนอหน่วยที่ 1 หลักการทำงานของมอเตอร์เหนี่ยวนำ 1 การเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อให้มีความเข้าใจหลักการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าได้ง่ายขึ้น โดยพิจารณาจากการทดลองได้2กรณีคือ การนำแม่เหล็กถาวรรูปเกือกม้าหมุนตัดผ่านอลูมิเนียม หรือการนำแท่งแม่เหล็กเคลื่อนที่ตัดผ่านแผ่นบันไดอลูมิเนียม ซึ่งผลการทดลองจะทำให้เกิดแรงขึ้นกับตัวนำ 1.2 กฎต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไฟฟ้า 1.2.1 กฎมือขวากำหนดที่เป็นเส้นตรง ทิศทางสนามแม่เหล็กไฟฟ้ารอบตัวนำที่เป็นเส้นตรงหาได้จากกฎมือขวา ซึ่งกล่าวว่าเมื่อกำนิ้วมือขวารอบตัวนำที่เป็นเส้นตรง 1.2.2 กฎมือขวากำขดลวดตัวนำ ทิศทางของสนามแม่เหล็กไฟฟ้ารอบขดลวดตัวนำสามารถหาได้โดยใช้กฎมือขวากำขดลวดตัวนำ โดยกำมือขวารอบขดลวดตัวนำ นิ้วทั้งสี่จะแสดงทิศทางของกระแสไฟฟ้าไหลในขดลวดตัวนำ ข้อที่ 2 ทิศทางการพันขดลวดตัวนำ การพันขดลวดตัวนำในทิศทางตรงกันข้ามจะทำการไหลของไฟฟ้าที่มีทิศทางตรงกันข้ามส่งผลให้เกิดขั้วแม่เหล็กไฟฟ้าในขั้วตรงกันข้าม 1.2.3 กฎมือซ้ายของมอเตอร์ กฎมือซ้ายของมอเตอร์เป็นความสัมพันธ์ของนิ้วทั้งสามที่กางตั้งฉากซึ่งกันและกันโดยให้นิ้วชี้แสดงทิศทางของสนามแม่เหล็ก ซึ่งวิ่งจากขั้วเหนือไปยังขั้วใต้ นิ้วกลางแสดงทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้า ในตัวนำหรือในขดลวด ส่วนนิ้วหัวแม่มือจะแสดงทิศทางของแรงที่เกิดขึ้นกับตัวนำ 1.3 ชนิดของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับเป็นเครื่องกลไฟฟ้ากระแสสลับที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลใช้เป็นตัวต้นกำลังหมุนขับโหลดชนิดต่างๆได้ มีใช้กันอย่างแพร่หลายทั้งในที่อยู่อาศัยสำนักงานและโรงงานอุตสาหกรรม
ขอบคุณครับ
ประเภทของมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับ 1. มอเตอร์เหนี่ยวนำ มอเตอร์1เฟส แบ่งได้3ชนิด Split Feed Motor Capacitor Motor Shaded Pole Motor 2. มอเตอร์3เฟสแบ่งได้2ชนิด โรเตอร์แบบโครงกระรอก โรเตอร์แบบพันขดลวด 2. โรเตอร์แบบอาร์เมเจอร์ แบ่งเป็น2ชนิด 1. Percussion Motor 2. Universal Motor 3. Synchronous Motor แบ่งได้2ชนิด Synchronous Motor 1เฟส Synchronous Motor 3เฟส ขอบคุณครับ